ครับทีนี้เราคุยกันไปมาก็คือเห็นว่าอ้าวเราควรที่จะมาแบ่งเขาเรียกว่า ทำเป็นเรื่องของรูปแบบที่ชัดเจนซึ่งมัน
ให้ชัดเจนครับ
มันก็ต้องเซตมาจากเรื่องของของผังองค์กรก่อน
ครับ
นะครับผังองค์กรปัจจุบันเรามีใครอย่างไรนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เลยจับมาเซตให้ลักษณะประมาณนี้คือเริ่มต้นเลยก็คือจะมีมีแผนก นะก็คือจะมีเรื่องของการตลาด ไอ ที รวมกัน มีบัญชีมีจัดซื้อมีทีมขายนะแล้วแต่ละส่วนงานเนี่ยนะครับก็จะแยกกันมาทีนี้คำถามว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเซตแบบนี้เซตแบบนี้เพื่อให้ตัวองค์กรเรามันเติบโตได้หมายความว่าไงหมายความว่าการทำงานแต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าที่ชัดเจน
ครับ
นะครับมีหน้าที่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอมีหน้าที่ทำงานพอเราติดปัญหาเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะคุยกับข้างบนก็คือหัวหน้าเรา นะครับติดปัญหาโน่นนั่นก็บอกหัวหน้าเราหมดเลยซึ่งมันทำให้การการเติบโตขององค์กรเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับโอ้ปัญหาอะไรก็โทรหา
ค่ะ อ่า
หัวหน้าอย่างเงี้ยนะครับงั้นเราจำเป็นต้องเซตเป็นหน่วยงานขึ้นมาโอเคปัจจุบันอาจจะยังไม่เยอะแต่อนาคตเนี่ยนะถ้าคนเยอะมันก็จะเป็นแตกออกไปอีก
มันต้องแตกออกไป ค่ะ
นะครับก็เซตเป็นอย่างนี้ก่อนนะ แต่จากนี้ก็เราก็จะคุยเรื่องหน้าที่รับผิดชอบกัน
ครับ
ครับ